เพราะคำว่านิสัยคำเดียวเป็นชนวนของความสำเร็จ หลายคนรู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าคุณมีนิสัยของความสำเร็จ คือการทำสม่ำเสมอ คือการทำซ้ำ คือการทำงานที่เร่งด่วนและสำคัญให้สำเร็จก่อน คือการไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง คุณก็จะสำเร็จในทุกๆเรื่องราวได้ง่ายๆ แต่มันมีวิธีไหนบ้างล่ะ ที่ทำให้คุณเนี่ยเลิกนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งได้ แล้วกลายนิสัยจากผลัดวันประกันพรุ่งมาเป็นนิสัยสู่ความสำเร็จ ซึ่งมันเป็นชนวนที่จะทำให้คุณสำเร็จในทุกๆเรื่องราวในชีวิตได้ง่ายๆ วันนี้พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์มี topic สั้นๆ ซึ่งเราจะคุยกันไม่นาน คิดว่าไม่นานนะคะ ถึงเรื่อง เก้า วิธีเอาชนะนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งค่ะ ซึ่งพี่เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีนิสัยแบบนี้ซ่อนอยู่ หรือหลายคนอาจจะมีนิสัยแบบนี้ที่ไม่ได้ซ่อนเลย คือมันเป็นแบบนี้ทุกวัน อยากจะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ อยากจะทำเรื่องยิ่งใหญ่ให้สำเร็จ อยากจะทำทุกเรื่องราวให้สำเร็จในแต่ละวันตามที่ต้องการ แต่ไม่เคยทำได้ หรือทำได้สักวันสองวันแล้วก็เลิก ทำได้ไป สามสี่ วันแล้วก็เลิกกลับไปเป็นนิสัยเดิมอีก คือพอก่อน ผัดไว้ก่อน เอาไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยทำ แล้วพรุ่งนี้ค่อยทำ แล้วเมื่อไหร่ ถ้าคุณมีนิสัยแบบนั้นติดตัว คุณจะสำเร็จเมื่อไหร่ มันถึงเวลาแล้วไหม ที่คุณจะเอาจริงกับเรื่องราวของความสำเร็จจริงจังสักที แล้ววันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ตัดสินใจว่าฉันจะต้องจริงจังกับความสำเร็จของฉันแล้วล่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มาดูกันค่ะ เก้า วิธีเอาชนะนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง ที่จะทำให้เส้นทางของความสำเร็จของคุณมีความเป็นไปได้จริงเสมอและตลอดเวลาค่ะ เพราะผู้ประสบความสำเร็จทั้งหลายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อไหร่ที่คุณสามารถเอาชนะนิสัยที่เรียกว่าเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่นี้ได้ คุณจะเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จได้ง่ายขึ้น วิธีที่หนึ่งค่ะ คุณอาจจะไม่เข้าใจตัวเองมากพอ คุณอาจจะไม่เข้าใจงานที่คุณทำมากพอว่างานที่คุณทำนั้นมันตอบสนองอะไร คุณก็เลยทำบ้างหยุดบ้าง ทำบ้างหยุดบ้าง เพราะฉะนั้นข้อแรกค่ะ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ในการที่จะทำงานนั้นๆ หรือสร้างงานนั้นๆค่ะ คุณต้องรู้ว่าวันนี้เนี่ยเป้าหมายในชีวิตคุณจริงๆแล้วคืออะไร ถ้าคุณชัดเจนในเป้าหมาย ถ้าคุณชัดเจนในเป้าหมาย แล้วงานที่คุณทำมันตอบสนองเป้าหมาย คุณจะรู้ว่าคุณไม่มีเวลามากพอที่จะผลัดวันประกันพรุ่ง เช่น ยกตัวอย่างง่ายๆว่า คุณมีงานนี้ที่คุณต้องทำให้สำเร็จ เพราะเป้าหมายมันคือเงินได้ที่คุณจะใช้เป็นค่าเทอมของลูก สมมุติว่าคุณมีเวลา สาม เดือนในการที่จะหาค่าเทอม หนึ่งแสน บาทให้ลูก แล้วงานที่คุณกำลังทำนี่แหละ ถ้าคุณทำสำเร็จเป้าหมายคุณได้เงิน หนึ่งแสน บาทเป็นค่าเทอมให้ลูก คุณจะรู้เลยว่าถ้าเป้าหมายคุณชัดแบบนี้ คุณก็ต้องทำงานนี้ให้ชัดเจนด้วย คุณจะไม่มีผลัดวันประกันพรุ่งเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เพราะมันหมายถึงว่าถ้าคุณทำไม่สำเร็จ เป้าหมายคุณก็ไม่ได้ ข้อแรกเลยนะคะ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดค่ะ ในการทำงานอะไรก็แล้วแต่ เป้าหมายชัดนะคะ ข้อที่สองค่ะ พอมันมีเป้าหมายชัด คุณเห็นเป้าหมายชัดแล้วเนี่ย คุณต้องเอางานนั้นที่จะตอบสนองเป้าหมายนั้น มาวางแผนการทำงาน ว่าถ้าคุณจะสำเร็จตามเป้าได้ งานที่คุณจะต้องทำมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมมุติว่ามันมี ห้า งานที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จ คุณก็วางแผนมาเป็นตัวหนังสือเลยค่ะว่า งานที่หนึ่ง งานที่สอง งานที่สาม งานที่สี่ งานที่ห้า ถ้าคุณทำห้างานนี้สำเร็จ เป้าหมายคุณจะสำเร็จ ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ ถ้าวันนี้คุณเข้ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์ แล้วอยากสร้างรายได้จากออนไลน์เดือนละ หนึ่งแสน บาท คุณก็ต้องรู้ว่าข้อที่หนึ่ง คุณต้องเก่งเรื่องอะไร คุณต้องเชี่ยวชาญเรื่องอะไร คุณต้องชำนาญเรื่องอะไร เช่นถ้าสมมุติว่าคุณต้องเก่งคอนเทนต์ คุณก็ต้องวางแผนไว้แล้วว่า หนึ่ง คุณต้องเก่งคอนเทนต์ ข้อสอง คุณต้องมีความสม่ำเสมอในการโพสต์ ข้อที่สาม คุณต้องสร้างตัวตนเก่ง ข้อที่สี่ คุณต้องมีสินค้าที่ดีแล้วเข้าใจเรื่องสินค้าชัดเจน ข้อที่ห้า คุณต้องออกมาไลฟ์สด สมมุติมันมีห้างาน คุณก็ต้องรู้ว่าข้อที่หนึ่ง ถ้าจะให้เก่งคอนเทนต์ คุณต้องพัฒนาด้านอะไร คุณต้องเรียนรู้ด้านอะไร คุณต้องฝึกทักษะด้านไหน ถ้าคุณเข้าใจเรื่องราวของงานแบบนี้ได้ แผนที่สอง มันก็จะเป็นการวางแผนค่ะ แล้วเรื่องที่สาม หรือวิธีที่สาม ชัดเจนในเป้าหมาย วางแผนออกมา วิธีที่สาม จัดลำดับความสำคัญของงานที่คุณวางแผนไว้ค่ะ คุณไม่มีเวลาทำทุกอย่างในแต่ละวันเพื่อที่จะให้สำเร็จ ทุกคนมีเวลาไม่มากพอที่จะทำทุกเรื่อง และจะไม่มีวันนั้นค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จไม่พยายามทำทุกอย่าง พวกเขาเรียนรู้ที่จะมุ่งจุดความสนใจไปงานที่สำคัญที่สุด และทำมันก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องวางแผนจัดการเวลาของคุณให้ทำงานที่สำคัญก่อน มันอาจจะเป็นงานที่สำคัญและเร่งด่วน บางงานอาจจะสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน คุณต้องรู้ว่าคุณต้องให้เวลากับงานสำคัญและเร่งด่วน และงานสำคัญไม่เร่งด่วนก่อนเสมอในแต่ละวันค่ะ โดยที่ถ้าสมมุติว่าคุณวางแผนงานไว้แล้ว ห้า งาน คุณต้องรู้ว่าใน ห้า งานนี้ค่ะ มันจะมี สอง งานเท่านั้นที่ถ้าคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ย เท่ากับคุณทำงานไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือตอบสนองเป้าหมายแล้ว แต่จะมีงานอีก สาม งานที่คุณยังทำไม่สำเร็จก็ยังไม่เป็นไรในวันนี้ คุณต้องจัดให้ได้ว่างาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถ้าคุณทำสำเร็จแล้ว มันหมายถึงเป้าหมายทั้งหมดเป็นไปได้แล้ว คืองานไหน หลังจากคุณทำแบบนั้นค่ะ วิธีที่สี่ คุณต้องรู้ว่าเวลาสำคัญของคุณหรือเวลาทองหรือ Golden Time หรือ Golden Period ในแต่ละวันของคุณคือช่วงไหน หลายคนบอกว่าฉันจะแบบสมองโล่งและพร้อมจะทำงานมากๆ ตั้งแต่ตีสี่ เช่นพี่เป็นต้น พี่จะตื่นตีสี่เพื่อทำงานสำคัญเลยนะคะ แต่หลายคนบอกว่า เจ็ดโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ด นั่นคือ Golden Time ของฉัน Golden Period ของฉัน คุณต้องรู้ว่าเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณที่จะทำให้คุณทำงานได้สำเร็จ คือเป็นเวลาที่มีอำนาจที่สุดในตัวคุณ คือตอนไหน คือช่วงเวลาไหน แล้วคุณต้องใช้งานสำคัญที่สุด แล้วงานยากที่สุด คือข้อที่ห้านะคะ งานยากที่สุดไปใส่ในช่วงเวลานั้นค่ะ ไปใส่ในช่วงเวลานั้น วิธีที่ห้า เอางานที่ยากที่สุดที่คุณวางแผนไว้เมื่อวาน ไปใส่ในเวลา Golden Time หรือนาทีทองของคุณชั่วโมงที่มันเป็นชั่วโมงที่คุณแบบ alert ที่สุด ตื่นเต้นที่สุด แล้วพร้อมที่สุดในการทำงาน เอาเวลาช่วงนั้นค่ะ ทำงานที่ยากที่สุด แล้วฝืนใจตัวเอง ทำมันจนสำเร็จในช่วงเวลานั้นให้ได้ ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ แสดงว่าคุณเนี่ยใช้อำนาจส่วนตัวของคุณ ทำสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็ดีที่สุดในวันนั้นๆได้ค่ะ ถ้าคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ย วิธีที่ง่ายที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ในงานนั้นๆ สมมุติว่าคุณมีเวลาช่วงเวลาแบบเวลาทองของคุณหรือ Golden Time ของคุณ สาม ชั่วโมงต่อวัน ใน สาม ชั่วโมงนั้น คุณแบ่งงานใหญ่งานนั้นของคุณ ให้มันเป็นงานเล็กๆอีกทีหนึ่ง แล้วเริ่มต้นทำงานเล็กๆนั้น ให้สำเร็จ สมมุติว่าชั่วโมงแรกคุณต้องสำเร็จชิ้นที่หนึ่ง ชั่วโมงที่สองคุณสำเร็จชิ้นที่สอง ชั่วโมงที่สามคุณสำเร็จชิ้นที่สาม ดีกว่าคุณที่จะใช้เวลาสามชั่วโมงเพื่อทำงานใหญ่ทั้งงาน คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณท้อ เพราะมันยังไม่สำเร็จสักที แต่ถ้าคุณแบ่งงานใหญ่นั้นเป็นสามงาน แล้วคุณใช้ชั่วโมงแรกทำงานที่หนึ่งสำเร็จ แล้วคุณเย้ ฉันทำได้ yes ฉันทำสำเร็จ yes ฉันเก่ง คุณจะรู้สึกว่าพลังงานคุณมาเต็มค่ะ ให้แบ่งแบบนั้นนะคะ นั่นคือข้อที่หก แบ่งเป็นงานเล็กๆ สำหรับงานใหญ่หนึ่งงาน แล้ว small win คือชัยชนะเล็กๆ แล้วคุณเสริมความมั่นใจตัวเอง เพิ่มศักยภาพในตัวเองด้วยการ เย้ ฉันทำได้ เย้ ฉันสำเร็จ ถ้าคุณมีช่วงเวลาเหล่านั้นบ่อยๆ ในช่วงเวลาสำคัญของคุณ คุณจะรู้เลยว่าคุณเติมเต็มความสำเร็จในทุกช่วงเวลาค่ะ แล้ววิธีที่เจ็ดนะคะ ต้องรู้จุดอ่อนของตัวเอง เช่น ฉันอยากมี safe zone ฉันมี safe zone เรื่องฉันต้องการดูซีรีส์ ฉันอยากดูหนังฟังเพลง ฉันอยากผ่อนคลาย ฉันอยากไถโซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลา คุณต้องเอาเครื่องมือที่จะทำให้คุณเนี่ยไปในสิ่งที่เป็น safe zone ของคุณหรือ comfort zone ของคุณเนี่ยให้ไกลสายตาคุณให้มากที่สุดค่ะ ถ้าคุณตั้งใจทำงาน คุณต้องเอาโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเผลอหยิบมาเนี่ยไปวางไว้ไกลตัวสักหน่อย เมื่อไหร่ที่มันวางไกลตัวค่ะ คุณต้องลุกเดินไปหยิบ ถ้าคุณจะใช้มัน คุณจะตระหนักรู้ในตัวเอง ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา นั่นคือข้อที่เจ็ดนะคะ เอาสิ่งที่เป็นแบบนั้นออกไปจากตัวคุณนะคะ เอาจุดอ่อนของตัวเองออกไปห่างไกลตัวคุณ สร้างแรงกดดันให้คุณเนี่ยจดจ่ออยู่กับงานที่คุณกำลังจะทำให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณทำได้คุณก็ cheer up ตัวเองว่าฉันสุดยอด ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันสำเร็จนะคะ ที่แปดค่ะ วิธีที่แปดนะคะ ฝึกนิสัยผลัดวันประกันพรุ่งเล็กๆ คือถ้าสมมุติว่าคุณยังรู้สึกอยากจะผลัดวันประกันพรุ่ง คุณอยากจะรู้สึกว่าเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน มันเข้ามากวนจิตใจของคุณ ก็ให้คุณเลือกงานที่ไม่สำคัญ แล้วบอกตัวเองว่างานนี้ฉันเอาไว้ก่อน งานที่มันไม่สำคัญต่อความสำเร็จในวันนี้ เป็นงานที่หกที่เจ็ดที่คุณตั้งใจจะทำ หรือสี่ห้าที่คุณตั้งใจว่าเดี๋ยวเสร็จงานสำคัญแล้วฉันค่อยทำ คุณก็อาจจะหยิบงานนั้นค่ะ เอองานนี้ฉันเอาไว้ก่อน เพื่อให้ตัวเองได้มีมีสิทธิ์ต่อรองกับตัวเองบ้างในบางครั้งว่า เฮ้ยฉันเอาไว้ก่อนได้ ก็เอางานที่ไม่สำคัญมาต่อรองว่า เฮ้ยฉันเอาไว้ก่อนได้ เหมือนหลอกตัวเองอะค่ะ ว่าคุณก็มีงานนั้นนะ งานที่ไม่สำคัญ แล้วสุดท้ายค่ะ วิธีที่เก้า ถ้าคุณสามารถทำเรื่องราวเหล่านี้ต่อเนื่องกันจนมันกลายเป็นนิสัยของความสำเร็จได้ ย้ำนะคะ คุณต้องสร้างแบบนี้ต่อเนื่องก่อนจนกลายเป็นนิสัย มันจะต่อเนื่องกี่วันกันล่ะพี่หมูถึงจะกลายเป็นนิสัย มันจะกลายเป็นนิสัยก็ต่อเมื่อ คุณสามารถใช้เวลา golden time ของคุณทำงานสำคัญได้ทุกวัน โดยคุณไม่ติดอะไรอีกแล้ว เช่นคุณสามารถบังคับตัวเองหรือไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก ตื่นตีสี่เพื่อทำงานสำคัญได้ทุกวัน ต่อเนื่องอาจจะจนครบ ยี่สิบเอ็ด วัน จนครบ สามสิบ วัน จนครบ สี่สิบห้า วัน แล้วแต่ค่ะว่าเมื่อไหร่จะเป็นนิสัยของคุณบางคนมันไม่เท่ากัน บางคนอาจจะใช้เวลาแค่ สอง อาทิตย์ ก็กลายเป็นนิสัยเลย ไม่รู้สึกกดดัน ไม่รู้สึกอึดอัดที่จะต้องทำ แต่บางคนอาจจะต้องใช้ ยี่สิบเอ็ด วัน บางคนอาจจะต้องใช้ สามสิบ วัน บางคนอาจจะต้องใช้เวลาถึง เก้าสิบ วัน บอกไม่ได้ค่ะ แล้วแต่ตัวคุณ แต่ลองเช็คตัวเองว่าฉันสามารถ set up ตัวเองให้ทำงานสำคัญได้ทุกวัน จนมันกลายเป็นนิสัยฉันไปแล้ว นั่นคือคุณมีนิสัยของความสำเร็จแล้วค่ะ เก้า วิธีเอาชนะนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง ใครเริ่มต้นทำ ข้อไหนทำได้ ข้อไหนทำดี ข้อไหนสร้างนิสัยได้แล้ว ลองพิมพ์มาค่ะว่าฉันนี่แหละทำข้อนี้ได้ชัดเจนแล้ว ฉันนี่แหละ หนึ่งถึงเก้า ฉันสบาย ฉันมีนิสัยของความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ลองแบ่งปันกันค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จนะคะ เราเป็นคนเก่งค่ะ ฉันเป็นคนมั่นใจในตนเอง ฉันศรัทธาในตนเอง ฉันเป็นคนสำเร็จ ยินดีกับความสำเร็จทุกความสำเร็จของทุกคนนะ